อุปกรณ์นี่อย่างห้ามซื้ออยู่ใกล้ๆนี่พว่ามันมันจะมีห้านอันเป็นห้านขายเครื่องอยู่นี่เนาะเป็นเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะท้าเฮ็ดหอเฮ็ดเพื่อนหรือว่าเขาเฮ็ดนี่เขาสามารถซื้อน้ำพึนได้อยู่ใกล้ๆนี่เนาะสุดการนจอดจีดเจอดยึดแบบนี้เนาะฮาวโบเมนซานฮาก็บหมูอะไรเนยนะงานขนาดเนี่ยมีหอยมีอย่างใดไดด้หัน ลักน้ำมาได้ไปไปใส่ปูนไปเทอันบนล้างประตูแล้วละ่ะ uh, บูง,ง่ายยังบบทันได้เท,เทแล้วก่อนจะกลิ่นมาสักก็ข่ากบบุกลิ่นเถอะแล้วก่อนจะกลิ่นมลังมูนกินแล้วมันเมื่อยเลยจะเข้าเลยอ่าสองวงคนแล้ว,ลวหันเวรหะ บัดนี้ก็สะดวกสบายแล้วเนาะแบบกับเข่าแล้วสบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในซองเนนี่ชาแนลเนาะ EP ต่อมาซันนี่สิพาทุกคนไปเบิงอ้ไอเคยเพิ่นเฮ็ดประตูหัวเนาะประ,ประตูหัวของสวนนี่เนาะพานมาหขนเข่าคนออกได้สบายเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามาเห็ดแบบว่าแบบสมบูรณ์แบบแล้วได้ทุกคนแบบว่าหัวก็ดีๆเนาะแล้วก็ประตูหัวก็ดีๆเนะาะเฮาเฮาสิ ไปซ่อมแซมแต่ละจุดนาะหัวเฮาห่นะว่าเฮาสิไปซ่อมแซมโตจุดทีว่างัวเข่าเบาแบ้เข้าเบาเนาะแล้วก็หัวประตูหัวเนาะบัดนี้เฮายายมาจากเหืออเนาะซึ่งว่าเป็นประตูหัวที่แบบว่าดีเนาะบ่คือแตะกอนเนาะพแตะกอนขนขามก็ได้งัวควายขามก็ได้เนาะซึ่งว่ามื้อนี้เฮาสิมาเห็ดให้มันแล้วเนาะเบิ่งมันหอนเนาะ ส่งว่าเฮาเฮาสิมาเฮ็ดให้ม he is ันแล้วเนาะแต่บ right? like ุหัวจักโมงค่สิเฮ็ดแล้วเนาะไอ้ยเขยเพิ่นกะเป็นสร้างเนาะเพิ่นมาเฮ็ดเนาะเพิ่นมาเฮ็ดพว่ายู่นี่เนาะสวนมันจะมีสวนสามไอน้องเนาะสวนสามี่สวนน้องสาวแล้วก็สวนเอื้อยเนาะไอ้เขยเพิ่นมาเฮ็ดอันประตูหัวนี้เนาะกะขคนเครื่องคนของขึ้นรถเพื่อนเนาะอุปกรณ์นีหอย่างเฮามาซื้ออยู่ใกล้ๆนี่พราะว่ามันมันจะมีห้านอันเป็นห้านขายเครื่องยุ่นี่เนาะเป็นเครื่องอุปกรณ์ ก่อสร้างเนาะท้าเฮ็ดหอเฮ็ดเพื่อนหรือว่าเฮ็ดนี่เขาสามารถซื้อลำเพลินได้อยู่ใกล้ๆนี่เนาะสะดวกสบายทุกคนตแต่ว่าเออเขามีเงินบ่ซื้อมาหน่อยเดียวนรงนัทุกคนเขาซื้อมาหน่อยเดียวนึงก,กับเบิดปักหลายเนาะซื้อไม้ซีผพนนอะผพนไม้เฮ้ามาตีแบบนะไม้ซีผพนหั่นก็ประมาณนั่นโมเมนประมาณดอกผ่นละหกสิบพันแล้วก็เล็กเล็กหั่นละเมน ราคาท่าใยบุเล็กราคาห้าสิบห้าเนาะคะเอาเอาไม้ซีแพนไม่แบบซีแพนแล้วก็เล็กซีซีอันเล็กซีอันเล็กตัวยาวๆค่ะนะซีอัน้นว,นนะะนวก็มีอย่างอีกบุสองสามอย่างเนาะรวมๆแล้วมือนี้หันเข้ามากับพอดีมึดอยู่เจ็ดแสนหกประมาณนี้แหละเจ็ดแสนหกเนาะใบบินกน็ยังอยู่น้ำซันนี่อยู่เนาะ เดี๋ยวเอาไปเบิงอ้ายน้ากัดเลยเนาะว่าเพื่อนเพิ่นกาลังเริ่มฮอดสายเนาะเพื่อนเริ่มอีหยังแดแล้วเนาะไปเบิงน้ากันเลยทุกคนอากาศจังซีเนาะกัดได้ไซคันห่มเจังซี่แหละไปตลอดเนาะเดี๋ยวไปเบิงนํากันทุกคนทุกคนนี่เมนอุปกรณ์ที่เกี่ยมมาเห็ุหัวเนาะตอนนี้อ้ายกําลังคุดขุมฝั่งเสาเนาะซึ่งว่าคุดท่าทางห้านเอาอุปกรณ์เอาไม้มาให้เนาะ แล้วเพิ่นก็ไปจอดเล็กตีนเสาวไว้เลยมาเดินเนาะเล็กเกี่ยวช่อนให,ห้มันนาะฮะนมันจะจอดได้ยังไรแล้วเออโอ้จอดได้มุอจ,อจอดให้มันอยู่จอดยึดยูจอดยึดนี่ไอ้เพิ่นจอดกินเนาะเพิ่นจอดยึดแบบนี้เนาะเอาโบเมนซางเขากับหฮู้ดได้เนี่ยนะ เล็กที่จอดไว้เขาก็มาใส่ขุมเนะเพื่อเกี่ยมเอาปูนมาเทซึ่งขั้นตอนการผรสมปูนเนอ้อ้เพันจะเอาทรายลดหนึ่งเนะล่อหนึ่งแล้วก็หินสองล่อเนะต่อปูนคคึ่งเป่าเนะเพินจะมาผสมใส่แถวตีนอันนี้นี่แหละก็เจ้าเอิวมาตีนเสาเนะเหลือแล้วเขาก็สิมาเทใส่ลางมันทุกคน ขใส่เกลืออันนั้นมาค่ะเกลือบวกเขจะลงจงก็เห็นได้ล่ะยูลตีนี่ได้เกลือบง่ <c oughs> ายขนาดนี่ย ข้างในมันเป็นอยนไปสนุกซอกอย่างส่วนเคยมีสองอับแคกเอาบปลาอือแคกเอาไปปลูกต้นไม้มส่วนนะส่้นเอาเปล่าซึ่งเดี๋ยวซีไปเอามาให้

อเอาแค่เอาวา่ามันมีนาที่นี่ขอชีมสองคำติมกระทำการตอกเล็กตัวนี้จะเป็นการตอกเล็กยึดกับล้างประตูเด้ทุกคน ายคนปูนก็ค้นไปเนาะส่วนว่าไอ้เคยเพิ่นก็นจะจัดแจงเกี่ยวกับล้างประตูนี่เนาะเพราะว่าเพิ่นเป็น้างเพิ่นจะฮู้เฮ็ดเนาะหลังจากที่จัดแจงแล้วเนาะเพิ่นก็มาจอดเนาะมาจอดอ่าเล็กเข้ากับล้างประตูตัวนี้เนาะซึ่งว่าจะได้ไซ้คนจับสวยกันสองสามคนเนาะซันนี่กับแม่จะเป็นคนจับสวยเนาะเพิ่นว่าเมื่อนี่ไฟโบเฮงปันใดเนาะไฟแถวนี้บบคอยเฮงทุกคน จอดยืดอยียงกับแบบได้จอดหลายยมีหอยมีอย่างใดได้หันตักน้ำมัได้ไปไปใส่ปูนไปเทอนันบนล้างประตู หลังจากที่จอดเล็กแล้วแล้วเนาะไม้ที่เขาซื้อมาเขาก็มาตีพังตีพังตัวนี้เนาะแล้วเขาจะเอาปูนเอาปูนที่เขาค้นหันทอกใส่ทุกคนซึ่งว่าพังไม้ตัวนี้เนาะเขาซื้อมาซีอนานนำมาต่อกันพอดีเลยเนะเพราะว่าคนไล่เป๊ะเป๊ะทุกคนสิ่งที่โบเป๊ก็คือปูนเนาะเขาได้ไปเอาอีกสองเปาเนาะซึ่งมารวมทั้งมืดเนอะมือนี้เขาเหมดเงินอยู่เก้าแสนปลาย ซซ่งว่าเมื่อนี้เขาเห่าเขาใส่เวลาเนาะในการเห็ดหัวนี่กาตั้งแต่เช้าจนฮอดห้าหกโมงเนาะเขาจึงได้กลับเนาะเพราะว่าเขาจะได้ท่าอาปูนให้มันแห้งเดอทุกคนแห้งแล้วเขาจึงเอาประตูหัวเขาไปใส่ได้เพราะว่าประตูหัวมันหนักเนาะต้องได้รอ้อทาป,ปูนแห้งเท่านั้นเนาะจึงเอาใส่ได้ ยู่สวนมีหมดนกแมก็เลยวาติบเข่าห้อยไหคักแท้ได้สีเหลาละบูงง่ายยังบ่ทันไดเทันไดเทแล้วก่อนจึงกินวะสันบอกเขากินข่าก่อนบุกิ่นเถอะแล้วก่อนจึงกินมลังมกินแล้วมันมือแล้วจักเข้าเลยอ่า สองโมงคนลวแล,วแล้วหันเบอร์ค่นเพิ่นมาเทบุดเดียวว่าสันเทหันบุดเดียวหรกเทนันย่ังแป้งนันแป้งนี่ทุกคนตอนนี้กําลังเทแล้วเนาะพาะว่ากี้นี่หันตกแบบเนาะเห็ดแบบแล้วล่ะกะเดี๋ยวนี้อ้ายกําลังเทแล้วแต่ว่าปอยอมกินข้าวมาในสิบสองโมงเพิ่งหนึงน่งโมงยังแล้วเพิ่นมาแล้วก่อนเราจึงกินน่ะสัน กระเทิอนนะ่ะนะใกล้เสร็จแล้วละทุกคน คนหัวกันแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะมีแต่เก็บรายละเอียดแล้วกระซิได้กลับเหอนละมือนี้คิดว่าซิบลแล้วอาเสนอใครแต่ฝนบตกมือนี้คือว่าสุกดีเนาะส่วนว่าปูนเขาเหลือเปะเครื่องเป๋า่บาบัตรนี้ก็สะดวกสบายแล้วเนาะแบก่กับบุเข่าแล้ว ทุกคนสำหรับคลิปนี้แซนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อใครที่มากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีมีประตุงหัวแล้วแบ้ให้อยู่นอกแล้วแับนี้ถ้าจอบเบิงหัวเด้อทุกคนมันแนมเบิงไดดเด๊ะเด้เด๊มันมันแนมเบิงโอ้ยเข้ามาบ่ได้แล้วว่า่น เห็นลบหน้าอีกได้ลบหน้าลบตาอีกได้